ข้อ สามสิบสอง เขาถามว่าการนำเสนอข้อมูลแบบใดที่เห็นการกระจายของข้อมูลได้น้อยที่สุดนะ ก็ข้อหนึ่ง ตารางแจกแจงความถี่ ก็คล้ายๆแบบนี้นะ จะเห็นว่าในตารางแจกแจงความถี่เนี่ยเราพอจะบอกได้ว่าข้อมูลเนี่ยกระจายไปอยู่ในแต่ละช่วง ช่วงละเท่าไหร่นะ ข้อสอง แผนภาพต้นใบ ก็คล้ายๆแบบนี้นะ ก็จะเห็นว่าเราก็จะยังพอบอกได้ว่าข้อมูลเนี่ยกระจายไปอยู่ในแต่ละช่วง ช่วงละกี่ตัวนะ ข้อสาม ฮิสโตแกรม ก็จะเห็นว่าเราก็จะบอกได้ว่าข้อมูลเนี่ยกระจายไปในแต่ละค่า ค่าละกี่ตัวได้นะ ข้อสี่ การแสดงค่าสังเกตทุกค่า ก็คล้ายๆแบบนี้นะ จะเห็นว่าแบบนี้เนี่ยเราจะบอกได้ยากว่าข้อมูลในแต่ละช่วงมีช่วงละกี่ตัวนะ เพราะฉะนั้นข้อสี่เนี่ยก็จะเห็นการกระจายได้ชัดเจนน้อยที่สุด เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือข้อสี่